หลังจากที่หนูลงคลิปที่ปลอมตัวเป็นลูกไปจีบป๋าคนอื่น จนหนูได้ออกสกิททีวี ทุกคนคือหนูดีใจมากที่เขาเอาหนูไปออก เพราะว่าตอนนั้นหนูก็เบียวจริงอะหนูก็เข้าเส้นจริง แต่ว่าทุกครั้งที่เบียวหนูก็มีความสุขนะคะ <laughs> และนี่ก็คือภาคต่อของเบียว ลูกจีบป๊าจะเป็นยังไง ไปดูเลย ป๊า
โหครับ
ป๊าคิดถึงอะ
โอ้โหคิดถึงหนูเหมือนกันนะครับ อาจุมมา
<laughs>
<laughs>
ป๊า หนูชอบป๊าอะ
เอาอีกแล้วนะ
หนูคง
ชอบหนูเหมือนกันนะครับชอบหนูเหมือนกันนะครับชอบหนูเหมือนกันนะครับ
<laughs> ป๊า
ขำแซ่บมาก
โอ้ยป๊า เขินเด้อ
เขินอะไรฮะ
โอ้ป๊า ปกติหนูพูดไปป๊าไม่เคยบอกชอบหนูเลย
ก็แน่ชอบครับชอบ
เฮ้ย
น่ารักน่ารักมากทุกวันนะ
เฮ้ย
วันนี้ไม่ได้เจอกันกี่วันนะเกือบอาทิตย์แล้วมั้ง
อือฮึเฮ้ย ปกติหนูบอกชอบป๊าไปป๊าไม่เคยบอกชอบหนูกลับเลย วันนี้วันอะไรเนี่ย วันนี้วันอะไร
ทุกวันนั่นแหละ แต่แค่ไม่ได้พูดบอกไปเฉย
ป๊า ป๊าการละครปะเนี่ย
การละครอะไร <laughs> ไม่มีการละครอะไรทั้งนั้นแหละ หล่อไหมหล่อไหมหล่อไหม
หล่อที่สุดป๊าป๊าหนู
แล้วไม่ไปหาแบบหวานใจอะไรอย่างเงี้ยเหรอหึ
ไม่ม
หีวานใจที่อยู่เหมืองอะ
เอ้ย ป๊าหึงหนูเหรอ
<laughs> ไม่ก็แซวเล่นไง
ไม่มีหรอกป๊า
เขายังบอกเลยว่าหนูไปเล่นอะไรกับใครหลายคน
จริงเหรอ
เออ
ใครเป็นคนพูดอ่ะ
ไม่รู้ไปแบบไปสืบมาแบบให้คนไปสืบมาอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ ไม่ใช่หนูหรอกป๊า หนูก็รักป๊าคนเดียวอ่ะ
ฮะ รักแบบไหนเหรอ
หนูก็รัก
รักแบบ ป้าลูกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอ้ย
หรือว่ายังไง อ่ะพูดพูดพูดอ่ะพูดพูด
<laughs> โอ้ยชิบหายแล้วกู
<laughs>
<laughs> ป๊าหนูก็เหมือนวันแรกที่หนูคุยกับป๊านั่นแหละ วันแรกที่โทรไปหาป๊า ก็เหมือนเดิมนั่นแหละป๊า
แบบฝันเห็นเลขเลยเหรอ
ฝันเห็นเลขเลย เลขมงคลด้วย เลขเท่าไหร่วะ 54 56เนี่ยแหละ
แล้วไม่ปิดเบอร์เลยนะ
<laughs> แล้วมีคนโทรมาไหม
มีดิ
จริงเหรอเขาโทรมาเล่นเหรอ
โทรมาเล่นแต่เรารู้สึกจริงโทรมาแบบหนูเลยป๊าป๊า
โทรมาว่า
หนูชอบป๊า
เราป๊าได้ชอบเขากลับไหมล่ะ
ฮะ
แล้วป๊าได้ชอบเขากลับไหม
อ่าไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบ
ดูนะใครโทรหาพ่อกูนะสัตว์
<laughs>
<laughs> คนนี้ป๊าหนูคนเดียวหนูไม่ให้หนูห่วงมากเลยนะ
ไม่ห่วงเหมือนกันนั่นแหละเวลาแบบหนูไปจีบใครใครมาจีบหนูอะไรเงี้ย
อุ้ยหนูก็ห่วงป๊า หนูห่วงป๊ามากเลย ทำไมเขาไม่อยู่
คนเนี้ยแหละโทร
ฮะ
ฮะ
คนเนี้ยแหละโทร
จริงเหรอ
ใช่แต่รู้สึกกับเขาจริงอะเด็ก
ใช่เหรอ
โอ้ยป๊าแล้วหนูล่ะ
<laughs>
เต็มตาเลยอ่ะพี่สาว
ทำไม
พี่สาวไปเอาเบอร์ป๊าหนูมาจากไหนคะ
ไม่มีไม่เคยโทรไปค่ะ
หนูถามจริงคนนี้หนูเจอก่อนนะคะ
เอ้ยเดี๋ยว ไปรับเคสแป๊บนึงนะคะ
คนนี้หนูเจอก่อนนะคะ
โอเค เดี๋ยวคุณเขาชื่ออะไรอ่ะ
อุ้ย
คุณมาใส่ร้ายเราได้ไงคะ
ป๊าแค่ชื่อเขายังจำชื่อป๊าไม่ได้อ่ะ
โอเค โอเค
คิดดูแล้วกัน
หืม เบบีชื่ออะไรคะ
อุ้ยเรียกเบบีด้วย
อ่าชื่อฟิวเจอร์ครับเบบี
โอเคครับเดี๋ยวเขา
ต่อหน้าต่อตา ป๊าก็ เลือกเลยป๊าจะเลือกหนูหรือป๊าจะเลือกเขาอ่ะป๊ายังเห็นหนูเป็นลูกไหม
ก็ อ่าเป็นเห็นครับเห็น
ถ้าป๊ายังเห็นหนูเป็นลูกอ่ะ ป๊าก็เลิกกับพี่เขาซะ
ไม่เลิกเว้ย
ถ้าป๊ายังเห็นหนูเป็นลูกอยู่อ่ะก็เลิกกับพี่เขาเลยป๊าก็เลือกเอาเถอะ
ไม่อยากให้ใครเป็นตัวเลือกเลยดิ
ระหว่างเขากับสาวหัวเขียวเบบีเลือกใครคะ
เก็บไว้สองคนได้ไหมอะ
อุ้ยไม่ได้ป๊าหนูมาก่อนนะ
มาที่หลังดังกว่าเว้ย
อุ้ย ป๊าก็เลือกเอานะเขากระโดดไปหาเลยอ่ะแม่ง
อ่า
คิดดูแล้วกัน
สู้ๆเด็ก
คนแรกที่จีบคุณก็คือผม คุณเลือกเขา หนูดีใจนะที่ได้เจอป๊า
เออดีใจเหมือนกันครับเพราะว่าไม่ได้เจอกัน นานมาก
ถ้าวันนั้นหนูไม่กดโทรปั่นไป ก็คงไม่ได้เป็นอย่างทุกวันนี้
ก็ไม่มีอะไรเลยอะชีวิตนี้
ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆ
ไม่เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรก่อน
ขอบคุณสำหรับ ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันนะป๊า ถึงเราจะไม่ใช่พ่อลูกกันจริงๆเราเป็น ป๊ากับลูกที่สเต็ปกัน แต่ยังไงหนูก็รักป๊าเหมือนเดิมหนูก็ชอบป๊าเหมือนเดิมนะ ถึงป๊าจะเลือกเขาหนูก็ไม่โกรธเลยเพราะว่าหนูไม่ได้อยู่กับป๊าตลอด
โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะโอเคไหม
หนูก็ว่าป๊าคงเลือกแล้วล่ะ กูเศร้า พร้อมเดินจากไปพร้อมแล้ว เตรียมใจเอาไว้ก่อนแล้ว แค่ยังเธอ
อัดเสร็จหรือยังคลิปอะได้หรือยังได้หรือยัง
อะไรป๊า ป๊าพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ช็อตแล้วนี่ได้ช็อตแล้วนี่ ได้ช็อตแล้วนี่
ได้ช็อตอะไรป๊าป๊าอย่ามองให้มันเป็นเรื่องธุรกิจสิมันคือเรื่องของความรู้สึกนะป๊า
อ๋องั้นขอก่อนหน่อยได้ไหมครับ
อุ้ย รักป๊าจังเลย
หืมจุมว่า
อุ้ยดูป๊าจุ๊บกลับด้วย โอ้ฟิวเจอร์
ฮะ
โอ้ฟิวเจอร์
เนี่ยเสียงเปลี่ยนเลยนะเสียงเปลี่ยนแล้วนะอันเนี้ย
โอ้ฟิวเจอร์
future ที่แปลว่าอนาคตของเราครับ
โอ้โห ไอ้ยาชิชะเฮ้ย ครับป๊าก็เป็นป๊าสุดที่รักของหนูไงหนูสนับสนุนป๊าทุกอย่างเลย
หนูก็เป็นลูกสเต็ปสุดที่รักเหมือนกันนะครับ
รู้มือป๊ารู้มือรู้อนาคตเลย
<laughs>
ถ้าเกิดวันหนึ่งหนูท้องป่องขึ้นมาล่ะป๊าจะทำยังไงป๊าจะรับผิดชอบหรือเปล่า
ต้องถามก่อนว่าหนูไปท้องกับใครมา
อุ้ย ป๊าพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะหนูก็มีป๊าคนเดียวอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
จะแอบตามสืบดูนะครับอันนี้
อุ้ย ไอ้ยา
รอเลย
ไอ้ยา
ฉันจะตามติดทุกที่แหละ
ว้าย ไอ้ยา
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเหมือง หรือแลน้ำเงิน เจอเนื้อคู่อะไรนะโทรศัพท์อะไรบอก
โอ้ยป๊า
แม่จ๋าเจอเนื้อคู่อะไรเงี้ย
โอ้ยป๊า
ตามติดชีวิตเลยรอดู
โอ้ป๊าว้าว <laughs> อย่าเลยป๊าอย่าไปดูเลย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก
ไม่แต่ป้าก็คิดคิดอะไรเพลินๆไปหน่อยครับแต่ป้าไม่รู้อะไรเลยเพราะว่า ป้ารู้ไงว่าหนูมีแค่ป้าคนเดียวไง
ป๊าเนี่ยแหละที่หนึ่งในใจหนูอ่ะยิ่งกว่าเบอร์ดี้ที่หนึ่งในใจคุณอีกอ่ะ ป้าหนูท้องอ่ะ
<laughs>
ป้าหนูท้อง
ไหนลูกชื่ออะไรเนี่ยฮะผู้หญิงผู้ชาย ท้องกับใครมาถามก่อนเลย
ท้องกับป้านั่นแหละ
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่แล้ว ป้าทำหนูท้องอ่ะ
อุ้ย เอาแล้วป้าไปทำอะไรหนูตอนไหนเนี่ยฮะ
แค่จ้องตาหนูอ่ะก็ท้องแล้ว
โถ ไม่ใช่ปลากัด
หนูท้องเนี่ยป้าต้องรับผิดชอบเลย เนี่ยลูกป้านะ
อ่ารับผิดชอบเป็นอะไรเดีย แบบดูแลอย่างนี้เหรอ
เนี่ยหลานป้านะ
ไปแล้ว
เข้าไปแล้ว เออ ขึ้นอีกไม่ได้นะครับ ผมล็อกแล้วนะครับ
<laughs> ล็อกนะ
ป้าหนูรักป้าที่สุดเลยอ่ะ เอาล่ะน้องๆ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญ โดเนทด้วยนะครับ เริ่มต้น1 บาท กูไม่มีจะแดกแล้วครับ